กราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรี รองนายกรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรี ผู้ว่าราชการจังหวัด อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดล ผู้บริหารมหาวิทยาลัย คณบดี อาจารย์ เจ้าหน้าที่ นักศึกษา แขกผู้มีเกียรติ และสื่อมวลชนทุกท่านครับ ในนามของมหาวิทยาลัยมหิดล ยินดีต้อนรับทุกท่าน สู่การแสดงปาฐกถา เรื่อง บทบาทของมหาวิทยาลัยไทย ต่อ Thailand สี่จุดศูนย์ โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ณ มหิดลสิทธาคาร มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายา ในเบื้องแรก ผมขออนุญาตเรียนเชิญ ศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์อุดมคชินทร อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดล กล่าวรายงานครับ ขอเรียนเชิญครับ